เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กับอะไร Dragon raja rerise นะครับผม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตบอกโค้ดกดซ้ายล่าง อ้าว เสร็จแล้วกดคำว่า gift code นะครับ โค้ดแลกเปลี่ยนใส่ได้เลย ปรับภาษาไทยได้นะ เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตบอกนะครับ การทำทีมตัวละคร สี่ ตัวละคร เอส เอส ทั้ง สี่ ตัวละครหาจากไหน อันนี้คือแบบของหมีนะ เผื่อใครแบบอยากเริ่มแล้วสบายเลยก็สามารถจัดได้ ตัวหลักเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆให้เรากดตรงขวาล่างครับ เปลี่ยนเป็นเล่นเป็นสายแท้ง เพราะว่าอีก สี่ ตัวมันไม่ใช่สายแท้งอะตัว เอส เอส อะ อ่ะเดี๋ยวขึ้น tier ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สี่ ตัวนี้เป็นตัว tier S เลยครับ คือสามารถเล่นผ่านด่านยาวๆได้เลย แต่ก็ต้องปั้นมันให้ได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ หาจากไหนบ้างเดี๋ยวหมีไล่ของหมีนะ อันนี้หมีเปิดจากตู้ได้ครับ น้องซูเอ็นสี <laughs> กูยอมใจชื่อเลยว่ะ น้องชอบกินขนมตลอดเวลา น้องฮิวหมูแรงครับ ฮิวดีสุดในเกมก็ควรจะมาหาหาไว้นะครับ เอ่อ ต่อไปน้องเหมือนสาวไอ้นี่เลยอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แข่งรถอะ Formula One อะไรแบบนี้เหมือนพิปตี้อะ เออ น้องโนโน่นะครับ แต่จริงๆน้องเห็นสวยๆน่ารักอย่างงี้ น้องเข้าไปกระโดดถีบนะ หมีก็เรียกว่าแบบ เออ สาวน่ารักมาช่วยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะ น้องเข้าไปกระโดดถีบเลยนะครับ คืออันนี้หาได้มาจากกิจกรรมวันแรกเลยครับ เก็บ point เก็บอะไรไปเรื่อยมันจะมีให้เราเลือก เอส เอส อาร์ ฟรีตัวหนึ่ง อันนี้แนะนำให้เลือกโนโน่ แต่เพื่อนๆสามารถเลือกในสี่ตัวนี้ ตัวอะไรที่ขาดก็สามารถเลือกไปแค่นั้นเองครับ แต่นี่หมีเลือกโนโน่เพราะหมีขาดโนโน่เนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนพี่จีเบะนะ มันไม่ใช่ผู้หญิงนะ มันผู้ชายนะ กูหลอกกูได้ เอ่อ อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ แต่หมีเปิด สิบโลแรกอ่ะ ผ่านบทสองเนี่ยมันได้ มัน มันได้ตัวนี้มา แต่หมีไม่แน่ใจมัน random หรือเปล่า หรือว่าได้ทุกคนเปล่าไม่รู้เนาะ ก็ลองดูแล้วกันครับ นี่ อันนี้พระเอกเปล่าแม่งเท่ชิบหายเลย โจฮันชูนะครับ เอ่อ อันนี้เติมกิจกรรมเติมเงิน สามสิบห้า บาท มันจะมีให้เลือก สาม ตัวแนะนำอ่ะนะครับ โจฮันชูนะครับผม ก็อันนี้น่าจะกิจกรรมเติมเงิน สามสิบห้า บาท อันนี้คือพอหมีเติมเงินเสร็จแล้วมันจะมีให้เลือก สาม ตัว แนะนำให้เลือกโจฮันชูอีกตัว อีก สอง ตัวมันแค่ tier S กับ tier A เองก็ลองดูแล้วกันนะครับ แนะนำให้พยายามทำตัวเป็น เอส เอส มันจะเล่นผ่านด่านง่ายเลย เดี๋ยวเรื่องดาวค่อยว่ากัน ตอนนี้มันเก่งดีประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการอัพ rank นะ อันนี้หมีว่าคนน่าจะติดเยอะ คิดว่านี่ เห็นปะมันจะให้เราขึ้นระดับเป็น silver เพื่อนๆกดมาตรงนี้ครับ เนี่ยกดเลื่อนระดับขั้นครับ ก็ตอนแรกมันเป็นระดับบอลมันก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็น silver แล้วก็เป็น gold นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เลื่อนระดับจะไม่สามารถอัพเลเวลได้นะครับ วิธีเลื่อนก็คือเห็นปะเพื่อนๆเห็นคำว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันต้องหา เอ็กซ์ พี เราได้จากการผ่านด่านหนึ่ง สอง มอบหมาย Academy ภารกิจคะแนนนะครับ ชมรมแปรธาตุเล่นให้หมดเลยครับ ทุกอย่างที่เขาบอกเนี่ย มอบหมายเนี่ยก็คือเราจะต้องซื้อแปลนครับตรงเนี้ย อันเนี้ยมันจะมีวันหนึ่งเห็นป่ะซื้อได้สามอันมี silver bronze แล้วก็สีดำ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเลื่อนขั้นโกน่าจะมี เออน่าจะมีแบบภารกิจของระดับโกนะ ประมาณนี้นะครับ เอ็กซ์ พี ก็จะได้เยอะ พยายามทำให้ครบให้หมดครับ ได้ เอ็กซ์ พี เยอะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วน เอ็กซ์ พี นะครับ ก็หาจากตรงนี้ได้เลยครับ ชมรมแปรธาตุเห็นป่ะเนี่ย กดส่งตัวที่ดีที่สุดของเราแต่ละหน่วยไป ก็จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ นี่กดรับตรงซ้ายล่างได้เลยเห็นไหมครับ อ่ะหลักๆก็มีแค่นี้เองพยายามทำ เอ็กซ์ พี ครับ แต่ว่ามันจะมีให้เราซื้อป้ายอ่ะ ซื้อป้ายแรงอะไรแบบนี้ไปซื้อในร้านได้ อันนี้มีซื้อไปเสร็จแล้วมันไม่มีขึ้นแล้วเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนไกด์เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็การทำทีมตัวละคร อันนี้หมีผ่านด่านก็คือแปดบวก แต่จริงๆสิบบวกก็ผ่านครับ ตอนนี้คือสตีน่าหมีหมดมันเลยไปต่อไม่ได้นะครับ การทำทีมเกมนี้ให้ผ่านยาวๆก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือกดที่ เอ่อคำว่าจัดทีมเห็นป่ะ เราต้องมีแท้งหนึ่งตัวนะ ก็ถ้าเกิดสมมติเราลงไปตัว ที เอส เอส เห็นป่ะ มันไม่มีแท้งเลย มันต้องมีแท้งตัวหนึ่งครับหมีก็เลยเอาตัวหลักของตัวหมีนี่แหละที่ตอนแรกมันเป็นสายปืนคู่อ่ะมาเป็นแท้งเห็นนะ ต่อไปก็จูซูซูอินจีน้องผู้หญิงใส่แว่นนะฮิว โจอินชูอันนี้ damage หมู่เผาครับ แล้วก็จีเบะอันนี้ก็ตีหมู่ แกจะเอาพัดอะไรตบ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 อะไรปิดฉากอะไรของแกนั่นน่ะ แล้วก็โนโน่อันนี้ เอ่อเข้าไปกระโดดถีบแรงมากครับ ก็หลักๆใช้แค่นี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนอาวุธพิเศษเห็นไหมครับ อาวุธพิเศษเห็นนะไม่ใช่แล้ว อันนี้ให้เปิดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะเปิดคำสั่งขวาล่างเห็นว่าเปิด ยี่สิบ ครั้ง พอเปิดเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าพลังต่อสู้เพิ่ม เพื่อนๆเห็นขวาบนมา ถ้าเป็นสีเขียวก็กดกดคำว่าแทนที่มันก็จะลบให้เราแค่นั้นเองครับ คืออันเนี้ย เอ้ยอันนี้ไม่แทน อันนี้คือพลังลดครับ กดแยกไปเลย อันนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยครับ มันก็จะมี เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนรูนอาวุธพิเศษอ่ะ ใส่ เอ่อ ใส่เห็นไหมข้างหน้าก็คือตัวแทงครับ ก็คือตัวหลักเราเห็นไหมตรงกลางก็จะเป็นพี่หัวฟ้ากับตัวฮิว ตัวหลังก็คือเอาสรุปง่ายๆให้เปิดกล่องเยอะๆ มันขึ้นเป็นพลังพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นก็ใส่แค่นี้ครับ จบแล้วมีผู้สรุปแบบง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวมีกดให้ดู เห็นนะ อันนี้เพิ่มมีก็แทนเลยครับ อ่ะกดอะไรเพิ่มก็กดแทนไป แต่ถ้าเกิดเป็นรูนฟ้ารูนทองพลังก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับ การจะทำให้เราได้เป็น สีที่มันดีกว่าสีเขียวก็คือเพื่อนๆดูตรงขวาบนเห็นไหมครับ เอ้ย ดูตรงกลางๆ เห็นคำว่าเลเวลสิบหกไหมครับ เห็นป่ะ เรายิ่งเราเปิดตรงนี้ไปเนี่ย ตรงนี้มันจะได้ระดับเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ตรงนี้นั่นแหละ ยิ่งเราทำเลเวลสูงเราก็ได้ยิ่ง rune สีสูงขึ้น แค่นี้จบแล้ว พูดสรุปแบบเข้าใจง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวมีเปิดเล่นๆให้ดูนะ ได้พลังเพิ่มขึ้นบานเลยครับ โอ้โห มีมีต้องหกร้อยเลยเหรอวะเนี่ย เปิดกันช่ำเลยแหละ หกร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดทีละยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็นปะ เนี่ยแค่เราเปลี่ยนแค่นี้เราก็ได้พลังเพิ่มแล้วครับ พลังเพิ่มฉ่ำๆเลย สบายๆ หลักๆเกมมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> พยายามเอาตัวลงจัดทีมให้ ให้ ให้ตัวโหดๆหน่อย แค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นตัว rank เอส เอส มันก็จะสบายเลย damage มันแรงครับ มันก็จะผ่านง่าย เออเดี๋ยวครั้งนี้ไม่ได้อาวุธ อ่ะ มันผ่าน มันมี fail ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห นะ พลังขึ้นแบบรัวๆเลยครับ สองร้อย สามร้อย ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ อย่าไปกลัว โอ้โห หมีเลยตั้งสามร้อย หมีขี้เกียจกดเลยวะ อ้าว หมีเอาแค่นี้กันนะ ตอนนี้ระดับเลเวลของเราจะขึ้นมา ยี่สิบสอง แล้วครับ เห็นนะ เขาก็จะบอกบอกว่าถ้าเกิดเราเป้าหมายขึ้น ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สีของอาวุธ ก็เปิดไปเรื่อยๆครับ แค่นั้นแหละ โอ้ย ลบเจ็ดร้อยอย่าไปกดนะครับ พลังลดบาน แปดสิบ แปดสิบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวหมีกดให้ดูแค่นี้ครับ เอ่อ ตัวอาชีพก็อย่างที่บอกต้องมีแทงแล้วก็ต้องมีตัวฮิล ตัวฮิลก็น้องแว่นใส่ เอ่อ น้องผู้หญิงใส่แว่นนะครับ แล้วก็ตัว damage สามไปเลยแบบนี้หมีเล่นอย่างนี้ก็ได้โหดดี
最初の頃はホームシックになったよ。
อ่ะหลักๆก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
でも執行部に入って飛行機で飛び回っているうちに
น่าจะมีอยู่แค่นี้แล้วครับ หลักๆเกมนี้หมีว่ามันอยู่ที่การอัพยศอะ
慣れたかな。
ถ้าอัพยศเป็นเนี่ย เลเวลมันก็จะอัพต่อได้ครับ
まあ前ほどじゃないけど。
ถ้าเพื่อนๆไม่อัพยศเนี่ย เลเวลมันจะตันอยู่แค่สิบห้าครับ เนี่ย ต่อไปถ้าเกิดหมีจะอัพเลเวลใช่ป่ะ เห็นไหม เขาก็บอกบอกว่าหมีต้องเป็น Silver สาม หมีก็แค่ไปหา เอ็กซ์ พี ใส่แค่นั้นเองครับ เนี่ย ก็ไปหา เอ็กซ์ พี ตอนนี้สิบเก้านะครับ ก็ไปหาจากพวกนี้ ตอนนี้หมีแบบไถทำไปหมดแล้วว่า เหมือนวันแรกน่าจะได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ต่อไปเราก็ไปลุยด่านเอา เอ็กซ์ พี ครับ
最初の頃はホームシ
เราก็ไปลุยด่านเอาเอ็กซ์ พี ยาวๆ นี่ เออ แต่ว่าหมีไปต่อไม่ได้นะ เพราะว่าเนี่ย บทต่อไปเลขเก้าเห็นว่าเขาบอกว่าเลื่อนขั้นตัวละคร สี่ ตัวให้ถึงขั้นสาม นั่นหมายความว่าหมีจะต้องเลื่อนขั้นเห็นป่ะ สองถึงสาม ถึงสี่ตัว ตอนนี้เลื่อนได้ตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็ต้องเลื่อนอีกสี่ตัว เพราะฉะนั้นหมีต้องไปหาค่าพลังงานเห็นป่ะ เนี่ยเลื่อนคนนี้แล้วกัน เหรียญที่ต้องการไม่พอก็คือเหรียญตอนนี้หมีไม่พอ ก็คือเดี๋ยวหมีต้องเลื่อน เอ่อ ระดับ สามสี่ ตัวก็จะสามารถเล่นด่านด่านต่อได้ ตอนนี้มันก็เหมือนตันแหละครับ ประมาณเนี้ย อ่า ก็มาเนี้ยแหละครับ อันนี้เล่นหอ หออยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แต่ไปต่อได้นะ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันปะ ไหวเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูครับ นี่ตัวหลักเราจะเป็นผู้หญิงหัวขาวนะครับ ถือหอก มีโล่ เห็นปะน้องหน้าตาน่ารักน้องเข้าไปถีบนะ ถีบเป้าเดียวแรงมากนะครับ เออ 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 เอาดิ ข้าไม่ตายเต็มเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวโดนตาหน้านี่ครับ เจอพัดตบกระบาลเข้าไป เออ สองหมื่นหนึ่ง รู้เรื่อง โอ้ แปดหมื่นเลย เดี๋ยวพี่ดาบ พี่ดาบสุดเท่เราต้องจัด จัดหน่อยแล้วครับ ถ้าไม่ตายมาแล้วนี่ เออ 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 โอ้ มันยิงหลังนี่ว่ะ เอาไปก่อนเลยจ้า ถ้าไม่ตายของตัวหลักเรานะครับ ปุ๊บ เข้าไป สี่หมื่นเจ็ด ติดเผาด้วย หมีว่าเล่นทีมเผาเล่นง่ายมากเลยอ่ะ เพราะว่าไอ ไอตัวนี้มันคือตัวเผานะ ดูดิ ตู้ม แปดหมื่นเจ็ด เห็นไหมติดเผา โอ้แรงครับ ถือว่าแรงมากเนี่ย เล่นทีมเผาเลยเลย ธาตุดูตรงซ้ายล่างเห็นป่ะเนี่ย เลือกธาตุอ่ะ ตอนนี้หมีว่าจะเล่นธาตุไฟ หมีว่ามันง่ายดี สรุปน้องเตะอย่างเดียวเลยนะ น้องท่าไม่ตายโชว์หน่อยสิ ยังไม่เห็นเลย
世界がここに敬服す。
อันนี้ตัวฮิวแล้วครับ ฮิวแรงสุดๆแล้ว ใน ในที่มีตอนนี้ ไอ้นักดาบหัวม่วงแม่งเท่ดีเนาะ เก๊กดี เออ โอ้ม เผาเข้าไปครับ ติดเผาอีกแล้ว เสร็จ เผาตายกันหมดเลย เผาไปอีกที โอ้ย ตัวนี้หมีว่าต้องจัดให้ดาวเต็มก่อนเลย หมีว่ามันเก่งมากเลยว่ะ เนี่ย damage หมู่แรงเผา พอน้องหัวแดงพิปตี้หมีทำอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ไปเตะอย่างเดียวเหรอ เออ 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 หมื่นเจ็ด โอเคครับ ก็ประมาณนี้รีวิวทีมให้ดูนะครับ
もっと楽しませてよ。
ก็เผื่อใครอยากจะลองเล่นทีมนี้ก็สามารถเล่นตัวแบบหมีได้เลย ตัวหลักก็เล่นเป็นแท้ง แล้วก็วิธีการเลื่อน rank อันนี้หมีว่าวันแรกคนน่าจะติดเลื่อน rank กันเยอะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ลองจัดทีมแบบนี้ดูผ่านยาว อ่ะแล้วเจอกันนะครับ